สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่ในโรงพยาบาล สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านและผู้ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เป็นสีดำสั่นๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เสียงดังไม่ค่อยได้ค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว นี่จะให้ดูว่า คุณแม่ค่ะกำลังกินของหวานอย่างอร่อยอร่อย ทิชชู่ ทิชชู่ กินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เห็นแม่ปะ กินข้าวเรียบร้อย ตอนนี้กำลังกินของหวาน ไปวัดความดัน วัดอะไรไม่เรียบร้อย ชวนยูโดกินสิ กินไหมกินไหมหรือ ตกทำไปยื่นเข้าหากล้อง ไม่ เผื่อมันดู โอเค ปล่อยให้ยายกินต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะกินมั่งค่ะ นี่เราถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปวัดความดันส่งปัสสาวะตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่มานั่งพบแพทย์ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เข้าไปในห้องรอพบแพทย์ค่ะ เดี๋ยวขอเวลากินข้าวหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยใหม่เนาะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย อิ่มกันบริบูรณ์บานนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปนั่งรอ ไปคุยก็ต้องกระซิบกระซาบมันไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปนั่งรอคุณหมอแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งยายไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ทิ้งยายไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปเอารถค่ะ ยายต้องอยู่สักเป็น15 นาทีได้ 15 นาที 20 นาทีอ่ะ กว่ารถจะลงมา อยู่ตรงนี้นะ ไปก่อนนะ รีบมา
ก็เอาของไว้ ไม่ต้องหนักไป
ไม่เป็นไร ไม่หนักมาก เอาน้ำไม่กินไหม เอาน้ำไม่กินอ่ะ
เอานี่แหละไว้
ไม่ต้อง เอาแต่ขวดน้ำ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เสียงดังได้แล้วออกมานอกอาคารแล้ว แดดร้อนมากเลยอ่ะ ลมจะใส่ แย่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ อ๋อ นี่ประมาณ 10:30 ก็เรียบร้อยละ เพราะมาเช้านะคะ มาออกมาตี 4 <laughs> ถึง กว่าจะแวะปั๊มซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตีถึงนี่ก็6 โมงเช้า แต่ว่าทุกอย่างจะ ออนไลน์ตอน7 โมง ถ้าใครมาก่อนก็ ใครมาก่อนก็รอไป7 โมงทุกอย่างออนไลน์ แล้วมาใครมาก่อนก็ออฟไลน์อยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ ใครจะมาตี 5ตี 4ตี 3ก็ทำอะไรไม่ได้รอ7 โมงเหมือนกัน7 โมงแล้วทีนี้ก็เราก็นั่นคิวได้ คนเยอะค่ะ เยอะมาก มากมายไก่กอง ดีว่าเรามาเช้าเราได้คิวแรกเลยค่ะ ได้คิวแรกเลย เรียกเป็นคนแรกของห้อง แต่ก็มีห้องเป็น10นะ ถึง ก็ดีค่ะดี เสร็จเร็ว แม่ก็แบบไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ ถ้าบริเวณอาคารจอดรถค่ะ เราจะผ่านอันที่ออนจริงๆแล้วเป็นของโปรดมากเลยนะ ขอสักหน่อยละกันเดี๋ยวซื้อไปให้แม่กินในรถนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ถึงที่อินบุรีแล้วเรียบร้อยถึงบ้านนะคะ แต่แวะก่อนเข้าบ้านก็ แวะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ดูของยายสิคะ
เอามาเลย
ดูของยายสิคะ น่ากินไหม เย็นตาโฟค่ะ
กินด้วยกันไหม
กินด้วยกันไหม อร่อยไหมยาย แม่เห็นตัวแม่อยู่ปะเนี่ย เห็นแม่อยู่ไหม แล้วจะบอกว่าให้ดูอันนี้ค่ะ น่ากินไหม ต้มยำ หมูกรอบค่ะ เส้นเล็กต้มยำหมูกรอบ โอ้ยลืมสั่งเกี๊ยวเลยอ่ะ เกี๊ยวก็มีนี่ไง เกี๊ยวต้มยำ
วันหลังจะกิน
อร่อยมากเลยนะ
ก็ไป
เส้นเกี๊ยวต้มยำอ่ะแม่ เราไม่รู้เขาทำไม
เหมือนชนใส่ก็ยืดดำ
ชนไหนอะแม่ก็พูดไป
ชนเรา
มาเดินได้ก็วิ่งหนีแล้ว มันมาเดินอย่างนี้ก็ไม่อยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวก็ไม่กิน เอาเงินเคลี้ยงเข้าไปเลย
ต้องนั่งไม่นั่ง
ยายค่ะ ยาย เดี๋ยวไปสั่งอะไรเพิ่มนิดนึง
มัน อันโนเกิน
ทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยว เห็นแล้วใช่ไหมคะ น่ากินมากเลยเนี่ย กินกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แบตก็จะหมดพอดี ก็เลยเดี๋ยวจะมาร่ำลากันนะคะ ถึงบ้านเรียบร้อย อาบน้ำอาบท่า แต่ก็ <laughs> ยังชุดเดิมอยู่ค่ะ ถึงบ้านล้างหน้าล้างตาแล้ว ล้างหน้าปั๊มปลาปะแป้ง เดี๋ยวไปฟัง YouTube แล้วค่ะ วันนี้ไม่มีเวลาฟังใครเลย ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตีสี่ ตีสามอะค่ะ ก็ตื่นแล้วก็ปะ ไม่ใช่ตื่น คือไม่ได้นอนทั้งคืน SLE อดนอนไม่ได้ แต่ดิฉันก็ไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะว่าเป็นคนที่อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าจะเดินทางนะคะ ดิฉันจะไม่นอนไม่หลับเลย จะไม่สามารถนอนหลับได้ กลัวไม่ตื่นค่ะ เป็นคนอย่างนี้ ถึงสมัยก่อนที่ออกกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็จะไม่นอนเลย ก็คือไปเลย เช้ารอจนเช้าแล้วก็อาบน้ำ ถึงเวลาอาบน้ำ ทำดีท็อกอะไรต่ออะไร แล้วก็ แต่งตัวแล้วก็ออกค่ะ ก็ให้แม่เขาได้งีบหน่อย แล้วดิฉันก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จตอนเช้ามืดเนาะ ตอนตีสี่ตีสามอะค่ะ แล้วก็มาเรียกแม่ให้อาบน้ำ แม่เขาก็หลับหลับตื่นตื่นงีบๆไปนิดๆนะคะ เขาก็ไม่ค่อยได้หลับเต็มที่หรอก เพราะว่าเขาเจ็บปวดร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ร่างกายเขาอะ เขาเจ็บปวดกระดูกทับเส้นประสาทอะ แล้วก็จน กระดูก คดอะค่ะ กระดูกสันหลังคดละ แม่จะคดหมดเลยค่ะ ข้อนิ้วข้อเนื้อคดหมดละ กรรมเวรของสองแม่ลูก สามพ่อแม่ลูกเนี่ยค่ะ กรรมเวรเยอะค่ะ โรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเลย ก็โอเคละค่ะ เดี๋ยวต้องขอลากันก่อนนะคะ ไม่มีที่ตั้งกล้องแล้ว ชาร์จแบตด้วยค่ะ แบตหมด ตั้งแต่ สตาร์ทตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ เนี่ย สตาร์ทคลิปนี้นะ และตอนนี้ก็คือ บ่ายโมง แบตสตาร์ทตั้งแต่นั้นมา ก็คือเป็นอัดคลิปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัดคลิปแล้วหยุด แล้วก็อัดต่ออะไรเงี้ยค่ะ จนแบตหมด อันนี้ชาร์จด้วยนะคะ ชาร์จด้วยแล้วก็อัดคลิปด้วยอันตรายอยู่หรอก โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ขอพรพระให้ทุกท่านค่ะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้เดินทางไปไหนโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย